สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
คือเราทำงานอยู่บ้านจนเราไม่อยากกลับกรุงเทพอีกแล้วเราไม่อยากกลับไปรู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้วอะคือเราไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบกรุงเทพนะกรุงเทพมันก็เดินทางสะดวกแหละแต่ว่าเรามันจนนะมันเป็นเมืองที่ตอกย้ำความจนนะเหมือนว่าเรามันคนละชั้นกับเขานะคนละชั้นกับใครไม่รู้แต่รู้คือกูชั้นล่างสุดแล้ว คืองานมันอยู่ในกรุงเทพอะ แต่คือเราทำงานอยู่บ้านจนเราไม่อยากกลับกรุงเทพอีกแล้วเราไม่อยากกลับไปรู้สึกเหมือนเดิมอีกแล้วอะคือเราไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบกรุงเทพนะกรุงเทพมันก็เดินทางสะดวกแหละแต่ว่า เรามันจนนะมันเป็นเมืองที่ตอกย้ำความจนนะเหมือนว่า เรามันคนละชั้นกับเขานะ คนละชั้นกับใครไม่รู้แต่รู้คือกูชั้นล่างสุดแล้วตอนเนี้ยคือแบบรู้สึกเหมือนเราแบบเฮ้ยคืออยู่บ้านนอกเราก็จนไงแต่พอเราเข้ากรุงเทพไปอะ กูโคตรจนเลยมึงกูแบบ คนละชั้นอะมึงเข้าใจคำว่าแบบจนบ้านนอกกับจนในเมืองอะมันไม่เหมือนกันเลยอะมึงมันเป็นเมืองที่แบบโลกความจริงอะ มึงมันจนมึงมันต้องดิ้นรนนะอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเห็นคนแก่ๆเขาทำงานหนักอะเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละคือเราในอนาคต ในอีก40ปีข้างหน้าอะไรเงี้ยคือเราเห็นแล้วเราแบบ ชะตากรรมเราคงไม่ต่างกันอะไรเงี้ย แล้วก็ แล้วยิ่งเห็นรถหรูๆในกรุงเทพแล้วรู้สึกว่าโหคนพวกนี้นี่แบบ คนละชั้นกับเราจริงๆเนาะอะไรเงี้ยคือเราลำพังแค่จะเลี้ยงให้พอเดือนแต่ละเดือนในสมัยที่ใช้ชีวิตในกรุงเทพแบบจ่ายค่าหออะไรเงี้ย เรายังแทบไม่พอเลยมึงเหมือนมาชีวิตวนแต่เรื่องเงินอะแบบไม่พอไม่พอไม่พออย่างเงี้ยแต่คนอื่นเขาแบบเราอยากจะมีชีวิตที่หรูหราแบบไม่ใช่แบบ อะไรขนาดนั้นแต่ก็อยากจะมีแบบบ้างอะไรเงี้ยก็ช่วยอยากลองแหมอยู่ในกรุงเทพทั้งทีแต่แบบ ไม่มีปัญญาว่ะคือแบบ ฮึบ ฮึบเลยอะแล้วก็มันจะมีป้ายรถเมล์ป้ายหนึ่งที่เราฝังใจมากทุกครั้งที่นั่งรถผ่านอะเราจะเบิร์นหน้าหนีคือ เราอะเคยรอกลับบ้านอะวันศุกร์อะมึงตอนเย็นอะ2 ชั่วโมงเกือบ3 ชั่วโมงได้มั้งคือยืนตากฝนอะคือมันก็ไม่ถึงตากฝนหรอกแต่มันจะมี เงาใต้สะพานลอยที่พอบังหัวแต่ขาเปียกหมดเลยนะแล้วก็ยืนแบกของอยู่คือไม่ใช่ว่ารถไม่มานะมึงรถมาแต่ว่ากูแย่งขึ้นเขาไม่ทัน มึงตอนนั้นน่ะน้ำตาคลอมึงคนเราจะยืนรถเมล์น้ำตาคลอเหรอวะกูถามจริงกูนั่นแหละแล้วก็แบบ มันรู้สึกใจไม่ดีมันรู้สึกเป็นเหมือนแบบเหมือนเราพอเข้ากรุงเทพปุ๊บอะตัวเราเป็นสีเทาอะแบบมันวูบอย่างเงี้ย คือพอได้อ่านเมนต์แล้วเราก็เฮ้ยแมสว่ะทำไงดีวะคือมันกลายเป็นว่าเราไปพูดแทนเขาไปหมดเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราแค่แบบพูดในมุมของเราแบบจากประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ย แล้วก็มีทั้งคนเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์แล้วก็ ไม่มีใครมารู้จักเราเพียงแค่คลิปคลิปเดียวใช่ไหมแต่ว่าแบบอยากจะฝากตรงนี้นึงก็คือแบบว่าแบบในเมื่อเราไม่รู้จักกันแล้วอะก็ <laughs> ใจดีกันหน่อยนิดนึง คือพื้นฐานแล้วเป็นแค่ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเท่านั้นไม่พร้อมรับแรงกระแทกคุณพี่คือแค่บ่นและงงแงในมุมของตัวเองคุณพี่น้องเป็นแค่คนอีกคนหนึ่งคนที่รักเธอไกลๆคนที่ไร้ตัวตนในสายตาคุณพี่เข้าใจใช่ปะ คือแบบ น้องยังคงต้องทำงานน้องคงต้องสู้ต่อไปแต่ว่าในมุมมองการที่แบบไปกลับไงแบบว่าบ่อยอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกได้ก็ สู้ชีวิตค่ะยังไงก็จ้างได้นะคะคุณพี่ก็สร้างเนื้อสร้างตัวจ้างได้เลยคุณพี่ไปยกของยกน้ำก็ได้คุณพี่ มาแล้ว มาแล้วคุณพี่ ไม่ใจดีน้องนิดนึงน้องขอโทษว่าถ้าแบบน้องทำอะไรแบบเฮ้ยขัดหูขัดตาอะไรแล้วก็ขอบคุณที่แบบแบบเอ้ยแบบคนให้กำลังใจเยอะมากเลยแบบมันดูหดหู่มากเลยใช่ไหมแบบของงงแงไง งงแงนิดนึงแต่ว่าได้กำลังใจแล้วตอนนี้เฮ้ยกำลังใจสู้สู้ตัวเอง อย่าลืมพกทิชชู่กันนะคะ เอาไว้ซับน้ำตาที่ป้ายรถเมล์เอามึงสาว มีคนร้องไห้ที่ป้ายรถเมล์เยอะมาก ฮึบ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ